มาถึงช่วงเฮฮาหน้ากองกันแล้วนะคะ วันนี้ค่ะพัตโตจะพาไปถึงโรงละครรัชดาลัยเธียเตอร์ค่ะ ไปบุกเบื้องหลังละครเวทีเรื่องเลือดขัตติยาเดอะมิวสิคัลค่ะ
ก่อนดาวลับยามรุ่งอรุณ ก่อนตะวันทอแสงรุ่งสาง หนูนาร้องเบาๆไม่ต้องร้องดังก็ได้ สวัสดีครับ เฮฮาหน้ากองมาแล้วครับ และนี่คือละครเวทีเรื่องเลือดขัตติยา เดอะมิวสิคัลครับ อีกแค่ไม่กี่วันจะเริ่มการแสดงแล้วนะครับ และเราครับเป็นสื่อแรกที่ได้รับเกียรติให้มาดูถึงเบื้องหลังเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนตามไปที่หลังโรงละครเวทีเลยครับ ตามมาดูนาตามพี่มาลุกมา เรามาพูดคุยกับเหล่านักแสดงดีกว่านะครับ สวัสดีครับ สวัสดีกันเลย ถามคนนี้ก่อนเลย คนนี้เนี่ยเล่นมาก็สองสามเรื่องแล้วนะ เรื่องนี้มันยากมันแตกต่างจากเรื่องอื่นยังไงไหม
โอ้ยอย่าให้พูดเลยความยากเลยค่ะ
<laughs>
ยากค่ะ ไม่เห็นไม่เห็น
คือบอกว่าเลือดขัตติยาเนี่ยผมว่าหนึ่งอย่างที่ผมรู้แล้วคือเรื่องของชื่อ ชื่อคุณชื่อว่า
เจ้าฟ้าหญิงทิพยรัตน์ดารากุมารีค่ะ
ขออีกหนึ่งครั้งดิ
เจ้าฟ้าหญิงทิพยรัตน์ดารากุมารีค่ะ
และอีกหนึ่งครั้ง
เจ้าฟ้าพอแล้ว โอ้ย
ของอาร์มบ้าง
ครับผม
อาร์มนี่ต้องถือว่าเป็น เต็มเต็มอย่างเงี้ย
อืม
เป็นครั้งแรกกับที่นี่ด้วย
สนุกนะ ด้วยการทำงานแล้วด้วยทุกคนที่อยู่ด้วยกันน่ะพอจับรวมเป็นจับลิงใส่กระด้งด้วยกันแล้วเนี่ย <laughs> แล้วก็สนุกสนาน
จับลิงจับลิงใส่กระด้ง ไม่ใช่ปูด้วยจับลิงใส่กระด้งด้วย
ซ้อมแล้วใช่ไหมโอ้โหเห็นไหมซ้อมหนักมากเดี๋ยวเชิญอาร์มก่อน ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก อีกไม่กี่วันแล้วสปิริตเต็มที่พร้อมนะ
ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นมากแต่เราก็เต็มที่กันใช่ค่ะ นี่ขนาด on ice นะคะเหงื่อยังแตกเลย
นี่คือเป็นคนแสดงนะ แต่เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านหลังเวทีด้วยนะ เห็นบอกทั้งชุดทั้งฉากอลังการมาก
รายการมา
นะ เดี๋ยวให้ไปซ้อมก่อน
โอเคค่ะ
ขอบคุณมากครับผม
ค่ะ
ขอบคุณครับผม อีกหนึ่งมุมของหลังเวทีนี้น่าสนใจมากครับเต็มไปด้วยชุดที่หรูหรามากสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่าน
โอ้โห แต่ละคนนี้ ถามกันเลยว่าคุณใส่ชุดอะไรกันบ้าง
อ๋อผมเลยครับก็จริงๆก็หลักๆจะเป็นชุดทหารเป็นแบบชุดเกราะเลยนะฮะเป็นแบบว่านักรบเลยใช่ครับทั้งเรื่องส่วนใหญ่เป็นเกือบเกือบทั้งเรื่องนะครับ
ของแก้มก็จะเป็นแบบกระโปรงแบบเหมือนราตรีลากยาวไปอะไรเงี้ย
ชุดพี่เป็นยังไง
จริง ๆ มันก็เป็นชุดเจ้าชาย
ชุดนี้หรือเปล่าครับ
แต่ว่า
ชุดนี้ชุดนี้
ช่วย
ชุดนี้ชุดนี้
จับบ้า
เฮ้ยดูพริ้วมากพี่
อันนี้ขององค์หญิงครับองค์หญิง
อ๋อ
ขององค์หญิงครับผม
กระโปรงบานนี่ของแกงใช่ไหม
ใช
ถ้าของผมอันนี้นะฮะอันนี้ของ
่
Kangsom ครับผม
ถ้าจะเจาะลึกจริงๆเนี่ยผมว่าคงต้องพูดคุยกับผู้กำกับเรื่องนี้แหละครับ สวัสดีครับพี่บอยครับ
สวัสดีครับ
คนไทยเนี่ยรู้จักเรื่องขัตติยาอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ความแตกต่างที่มันจะคนละเรื่องเลยกับละครเวทีของพี่บอย
เลือดขัตติยาเป็นเมืองสมมุตินะครับเป็นเรื่องของเมืองสมมุตินะครับซึ่ง ในความเป็นเมืองสมมุติมันเอื้อให้เราสามารถจินตนาการไปได้ไกลกว่าที่มันเคยจินตนาการกันเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายก็ดีหรือว่าไอ้พวกฉากแอคชั่นต่างๆก็ดีแต่ว่ามันมีการผสมกันเช่นว่าอันนี้จะผสมจีนมากขึ้นมาหน่อยอันนี้จะผสมแขกขึ้นมาหน่อยอันนี้จะผสม มีความเป็นไทยเข้ามาอันนี้จะยุโรปหน่อยๆอะไรประมาณนี้มันจะผสมกันแต่ทั้งหมดทั้งนี้ทั้งนั้น อย่าลืมว่า เราหน้าตาเป็นคนไทยอ่ะ
เอเชียมากคนไทยเลยล่ะ
ใส่ชุดอะไรมันก็ต้องดูกลมกลืนมันก็ต้องดูเนียนอ่ะไม่ใช่ว่าแบบว่าไม่เข้า
หลายคนบอกว่ากระบวนการการแสดงการทำละครเวทีของพี่บอยเนี่ยแตกต่างจากที่อื่น
ยังไงครับ
นั่นน่ะสิยังไงพี่บอยคือละเอียดมากขึ้นหรือว่ามันมีความเป็นระดับโลกหรือยังไงครับ
ในการที่เราได้ไปเจอ ไปทำงานกับคนถึงที่บรอดเวย์อะไรเงี้ยมันก็ได้เรียนรู้อะไรมาแล้วก็เอาข้อดีหลายๆอย่างของเขามาใช้ข้อไหนที่บางทีอาจจะเยอะไปสำหรับคนไทยก็ ไม่ต้อง
ก่อนดาวลับยามรุ่งอรุณ ก่อนตะวันทอแสงรุ่งสาง แสงตะวัน
คุณผู้ชมครับละครเวทีหนึ่งเรื่องกว่าจะสำเร็จเสร็จสิ้นได้ให้คุณผู้ชมได้ชมกันนี้ต้องใช้ทีมงานแต่ละฝ่ายร่วมร้อยชีวิตนะครับเหมือนที่ผมพาคุณผู้ชมไปชมเบื้องหลังมาเมื่อสักครู่นี้ แต่เบื้องหน้าคงต้องรอให้คุณผู้ชมมาสัมผัสด้วยตัวเองแล้วละครับว่าเลือดขัตติยาเดอะมิวสิ หลังมาเมื่อสักครู่นี้แต่เบื้องหน้าคงต้องรอให้คุณผู้ชมมาสัมผัสด้วยตัวเองแล้วละครับว่าเลือดขัตติยาเดอะมิวสิคัลจะเป็นยังไง 21 พฤศจิกายนนี้ครับนี่ลาไปแล้วสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย All New Isuzu D-Max V-Cross.
ขอบคุณพัตโตะด้วยนะคะ ยังไงก็รอติดตามชมกันได้นะคะสำหรับละครเวทีเรื่องเลือดขัตติยา เดอะมิวสิคัลนะคะ